สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเมย์ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ ครูเมย์จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับโอวาทสามค่ะ เนื่องจากว่ามีเด็กๆหลายคนถามกันเข้ามาว่าโอวาทสามคืออะไร และมีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้าง เราไปช่วยกันหาคำตอบเลยค่ะ
โอวาทสาม หรือโอวาทปาติโมกข์ คือหลักธรรมคำสอนสำคัญที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา มีสามประการ ประกอบด้วยโอวาทข้อที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว โอวาทข้อที่สอง การทำความดี และโอวาทข้อที่สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าโอวาทในแต่ละข้อมีหลักธรรมอะไรที่สามารถนำมาปฏิบัติได้นะคะ โอวาทข้อที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว คืองดเว้นจากการกระทำในสิ่งที่ไม่ดีทั้งกาย วาจา และใจ ซึ่งหลักธรรมที่ใช้คือเบญจศีล หรือศีลห้า ครูเมย์เชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้ค่ะ เราไปดูกันต่อที่โอวาทข้อที่สองกันเลยนะคะ โอวาทข้อที่สอง การทำความดี คือการปฏิบัติตนที่ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งหลักธรรมที่ส่งเสริมการทำความดีคือ หนึ่ง เบญจธรรม สอง สังคหวัตถุสี่ สาม มงคลสามสิบแปด สี่ ความกตัญญูกตเวที ห้า หิริโอตตัปปะ หก คฤหัสถธรรมสี่ เจ็ด สติสัมปชัญญะ แปด อัฏฐสาม เด็กๆ คะ หลักธรรมที่เราสามารถนำไปปฏิบัติเพื่อเป็นการทำความดีมีมากมายเลยนะคะ เพราะการทำความดีเราสามารถทำได้ตลอดเวลาค่ะ เราไปต่อกันที่โอวาทข้อที่สามกันเลยนะคะ โอวาทข้อที่สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ สามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง ฝึกตนเองไม่ให้โกรธง่าย โมโหง่าย สอง ฝึกตนเองให้รู้จักให้อภัยต่อผู้อื่น สาม ฝึกบริหารจิตเจริญปัญญา โดยการทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ และแผ่เมตตา สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเรียน และมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ในวันนี้ครูเมย์ก็ได้ตอบคำถามของเด็กๆอย่างครบถ้วนกันแล้วนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักโอวาทสามไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูเมย์ขอเตือนความจำเด็กๆอีกครั้งนะคะ โอวาทสามเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา คือ หนึ่ง ไม่ทำความชั่ว สอง ทำแต่ความดี สาม ทำจิตใจให้ผ่องใส เพียงเท่านี้เด็กๆจะกลายเป็นเด็กเก่ง เด็กดีที่มีคุณค่าสำหรับครอบครัวและสังคมค่ะ
เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ